สวัสดีครับผม Thai Marine นะครับผมมาพบกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้เปิดงานวันแรกหลังสงกรานต์นะครับผม ลูกค้าจากสมุทรปราการนะครับ เป็นลูกค้าเก่าของเรานะครับ วันนี้มาอุดหนุนเครื่องเพิ่มพี่เขานะครับ อยากเช็คน้ำหนักดูว่าเขาจะยกไหวไหมก็นี่ครับผมจัดเครื่องมาให้3เครื่องนะครับผมนี่จัดมาให้3เครื่องให้พี่เขาลองยกเลยนะครับ สรุปแล้วนะครับผมก็แนะนำว่าถ้าเราใช้งานทะเลหนักๆผมก็แนะนำเป็น 9.9 ดีกว่านะครับ พี่เขาเคยใช้เครื่อง 3.6 มาแล้วเป็นซื้อจากร้านเรานะ ซื้อมาเมื่อ1ปีที่แล้วเดี๋ยวถามพี่เขาว่าเครื่อง 3.6 เป็นยังไงบ้างครับตอนนี้
ก็ยังใช้ดีปกติครับ
ยังใช้ดีปกตินะครับผมก็คือวันนี้พี่เขาก็เลยตัดสินใจขยับเป็น 9.9 เลย จะได้ไม่เป็นภาระเพื่อนฝูงนะครับผม <laughs> โอเคครับผมแล้วเครื่องตัวนี้จะใช้งานกับเรืออะไรครับ
เรือยางครับ
เรือยางไซส์ไหนครับ
3.8 ครับ
เรือยางไซส์ 3.8 ก็ถือว่าเหมาะสมนะครับอยู่ในสเปคของเขานะครับผมและเครื่องตัวนี้นะครับสามารถ นำไปก่อกับเรือไฟเบอร์นะครับผมเรืออลูมิเนียมเรือยางท้องไฟเบอร์ได้อีกนะครับถือว่าซื้อแล้วจบนะครับผมก็ขอให้พี่นะครับใช้เครื่องอย่างมีความสุขนะครับเดี๋ยวทำรีวิวให้ผมดูหน่อยนะพี่
ได้ครับ
ทริปแรกไปไหนครับ
แสมสารเหมือนเดิมครับ
นี่ทริปแรกไปแสมสารเหมือนเดิมนะครับผมเดี๋ยวถ้าพี่เขาทำคลิปรีวิวมานะครับผมจะทำมาให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับผมก็สำหรับวันนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Thai Marine ไว้ด้วยนะครับผมโอเคนะครับผมขอให้ใช้เครื่องผมอย่างมีความสุขครับสวัสดีครับผม